สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ถึงวันที่เรารอคอยแล้วนะคะ จากที่ไว้ผมยาวมานานมากนะคะ ถึงกลางก้นเลยอะเริ่มใช้ชีวิตลำบากนิดนึงละ วันนี้นะคะเราก็จะมาตัดผมตัวเองกันนะคะ แล้วเราตั้งใจจะตัดผมบริจาคให้ผู้ป่วยมะเร็งที่ยากไร้อยู่แล้วนะคะ เราก็เลยอดใจนะคะ ไม่ทำสีผมไม่ทำเคมีใดๆเลยนะคะ ปล่อยไปตามธรรมชาติค่ะตอนนี้นะคะ เป็นครั้งแรกด้วยนะคะ ที่ไว้ผมยาวที่สุดในชีวิตเลย แล้วก็เป็นครั้งแรกนะคะ ที่จะบริจาคผมครั้งแรกเหมือนกันนะคะ ใครที่กำลังสนใจอยากจะบริจาคเส้นผมอยู่นะคะ ก็ลองดูไปพร้อมๆกันได้เลยนะคะ
นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะเอาออก 12 นิ้วไปเลยแล้วกันเนาะ เราก็เข้าไปที่เพจนะคะ จากนางฟ้าถึงคุณวันใหม่ เดี๋ยวเบลจะแปะรูปไว้ที่ข้างหน้านี้ให้นะคะ ก็คือพอเข้าไปปุ๊บนะคะ เราก็ทัก inbox ไปนะคะ แล้วก็ สอบถามนะคะว่าถึงรอบอะไรมั่งอะไรยังไงนี่เนาะ เพราะว่า เราก็จำไม่ได้ว่าเขามีรอบอะไรมั่ง เพราะว่าปีหนึ่งเขาจะมีประมาณ 3-4 รอบหรือเปล่านะ ไม่แน่ใจนะคะ ก็ทักไปนะคะ แล้วทีนี้เขาก็ ตอบกลับมานะคะ ให้เราเลือกลงทะเบียนได้ 3 แบบนะคะ บริจาคนะคะ ตอนนี้ที่เขารับนะคะ ก็จะมี 3 แบบด้วยกันนะคะ แบบแรกก็คือเป็นลงทะเบียนแบบติดตามผล ติดตามผลได้ ตอนนี้รับบริจาคนะคะ ก็จะมี 3 แบบนะคะ แบบแรกก็คือลงทะเบียนติดตามผลนะคะ ผ่านลิงก์ออนไลน์นะคะ สั่งซื้อสินค้าที่ระลึกนะคะ ก็ จะเป็นการสมทบค่าทอผมนะคะ ผ่านการซื้อสินค้าที่ระลึกนะคะ เริ่มต้น 359 บาทนะคะ ของที่ระลึกเนี่ยก็จะผลิตจากนักโทษหญิงในเรือนจำนะคะ และมูลนิธินะคะ ออทิสติกนะคะ ราคาสินค้าเนี่ยจะเป็นราคาที่รวมค่าทอผมแล้วนะคะ แล้วก็ยังสามารถติดตามสถานะเส้นผมของเราได้ด้วยนะคะ นี่ก็คือจะรับความยาวของผม 6 นิ้วขึ้นไปเหมือนกันนะคะ ต่อไปแบบที่2นะคะ ไม่ลงทะเบียนติดตามผมค่ะ ตัวนี้ก็คือสมทบค่าทอตามติดศรัทธานะคะ รับความยาว 6 นิ้วขึ้นไปเหมือนกันนะคะ จะสามารถติดตามผมได้ตอนที่ทอออกมาเป็นวิกแล้ว เพราะเขาจะขึ้นโพสต์นะคะ แต่ทีนี้ใต้ภาพที่เขาโพสต์นะคะ ก็จะเขียนว่าเส้นผมของวิกทรงนี้นะคะทำมาจากของใคร เขาก็จะเขียนว่าเป็นผู้ไม่ประสงค์ออกนามนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ ส่วนแบบที่3นะคะ ไม่สะดวกสมทบค่าทอนะคะ ส่งเป็นผมอย่างเดียวอย่างเงี้ยเนาะ ทางเขาก็จะนำผมของเราเนี่ยไปให้นักโทษหญิงในเรือนจำนะคะ ทอเป็นการสร้างอาชีพสร้างฝีมือนะคะ ให้นางฟ้าหลังกำแพง ถ้าฝีมือทอออกมาสวยนะคะ ก็สามารถเอาไปใช้เป็นผมให้กับผู้ป่วยได้หรือให้กับคุณวันใหม่ได้นะคะ รับความยาว 12 นิ้วขึ้นไปนะคะ แบบที่3นะคะ แบบไม่สะดวกสมทบค่าทอนะคะ เนื่องจากนักโทษเนี่ยยังไม่ชำนาญในการทอนะคะ ก็คือเหมือนกับว่าเอาเส้นผมไปฝึกฝนอะไรอย่างนี้เนาะ นะคะอุปกรณ์ที่ใช้ในการตัดผมนะคะ ก็จะมีไม้บรรทัดนะคะ หวีนะคะ หวีอะไรก็ได้ แล้วแต่เลยจ้า หวีอะไรก็ได้จ้ะ แล้วก็จะมีหนังยางนะหนังยางสีก็ดีนะคะ มันจะได้ดู ทำอะไร มันจะได้ดูแบบว่า เห็น การ มัดได้ชัดนะคะ แล้วก็มีกรรไกรนะคะ ใช้กรรไกรนี้เพราะว่าผมเปรี้ยวหนามากนะคะ เดี๋ยวเราก็จะ เริ่มตัดกันเลยนะคะ ตัวสระผมเรียบร้อยแล้วก็คือเขาให้สระผมให้สะอาดนะคะ เป่าให้แห้งนะ แล้วก็ ผึ่งให้แห้งนะคะ เราตัดเสร็จแล้วเราอย่าเพิ่งส่งไปนะ เราผึ่งผมไว้สักวัน2วัน3วันก่อนนะคะ เพราะว่าผมมันยังจะมีความชื้นอยู่ ถ้าส่งไปอย่างนั้นเลย เดี๋ยวมันจะขึ้นรานะคะ แล้วก็คนทำสีผมก็บริจาคได้นะคะ แต่ว่าต้องเว้นการทำเคมี3เดือนเป็นอย่างต่ำนะคะ ก็คือ3เดือนห้ามทำสีผมห้ามทำเคมีใดๆเลยนะคะ แล้วก็ คนทำสีผมเนี่ยคือส่งไปได้เพราะว่าบางทีคุณวันใหม่เขาก็อาจจะอยากฟุ้งฟิ้งบ้างอะไรอย่างนี้เนาะ ส่วนผมอยากตกผมร่อนนะคะ ก็บริจาคได้เหมือนกันนะคะ แต่ว่าเขาจะใช้ความยาวตั้งแต่ 10 ถึง 12 นิ้วขึ้นไป
แล้วจะบอกว่าเขารับทุกสีผมด้วยนะคะ
ฝั่งนี้ จะได้ตัดสั้นแล้ว ก็คิดถึงผมสั้นเหมือนกันนะ เพราะว่าตอนทำผมสั้นก็ ทำอะไรสะดวกดี นะคะ นี่ผมยาวคือแบบ ทำอะไรเริ่มแบบ มีปัญหาในชีวิตประจำวันละ <laughs> เข้าห้องน้ำเริ่มแบบมันยาวถึงกลางตูดอ่ะนึกภาพเอาละกัน เราก็เดี๋ยวเราจะมัดหนังยางไปอีกนะคะ เผื่อกันว่าเขาจะ หลุดอะไรเงี้ย ขาดหนังยางขาดอะไรเงี้ย โอ้โห ยังเหลืออีกอะดูสิ จะมัดอีก คือไม่ห่วงผมเลยอะ ปล่อยผมโดยที่แบบ ไม่ได้ทำย้อมเคมีหรืออะไรต่างๆเลย เพื่อการนี้โดยเฉพาะคือตั้งใจไว้แล้วนะคะ ลองทาบมาทัดดิ 12 นิ้วว่าไม้บรรทัดหนึ่งอ่ะ โอ้ดูดียังเกินอยู่เลย
Okay.
ยังเกินอยู่เลย
ผมเรามันหนามากจริงอะเดี๋ยวมาอีกฝั่งสงสัยต้องทำให้เขาสาม เดี๋ยวเราก็ พอตัดเสร็จใช่ไหมเราก็เอาไปผึ่งก่อน แพ็คใส่ถุงให้เขาถุงสะอาดถุงอะไรก็ได้นะคะ
แล้วเราก็ส่งเป็นพัสดุไปนะคะ แนะนำให้ส่งเป็นแบบซองนะ เพราะว่าทางนู้นมีคนส่งผมมาจำนวนมากนะคะ เขาก็ต้องประหยัดพื้นที่ในการจัดเก็บนิดนึงนะคะ ถ้าเราส่งเป็นกล่องพัสดุไปนะคะ เขาก็จะ มีปัญหาเรื่องการจัดเก็บนะ แนะนำให้เป็นซองพัสดุดีกว่า พอเราลงทะเบียนไปแล้วนะคะ ก็รอดูว่าผมเรานะคะ จะอยู่ลำดับที่เท่าไหร่ เขาก็จะนำไปคัดว่าผมของเรานะคะ ตรงกับผมใคร คือความยาวใกล้เคียงกัน สีผมใกล้เคียงกัน ประเภทผมใกล้เคียงกัน รวมกันอย่างน้อย 3-4 หัวนะคะ ถึงจะได้วิก1หัว แล้วเขาก็จะนำมาชั่งน้ำหนักนะคะ ประมาณ 2 ขีดครึ่ง ก็จะได้วิก1ทรง ต้นทุนค่าทอ1หัวอยู่ที่ประมาณ 2,000 บาท เราก็จะมีค่าใช้จ่ายช่วยเขาด้วยนะคะ 350 ขึ้นไปนะคะ ค่าทอวิกหรือแล้วแต่ศรัทธานะคะ ถ้าบริจาคผมไปอย่างเดียวอาจจะไม่เพียงพอต่อค่าใช้จ่ายในการทำวิกนะคะ ทีนี้นะคะ เราก็จะมาเริ่มตัดกันเลยนะคะ เราก็ตัดเหนือเส้นที่เราจะเอาตรงนี้นะคะ ตัดแล้วนะ <laughs> ลุ้นอยู่ นี่ก็คือเหมือนแบบ ประมาณ 13 นิ้วได้ละมั้ง ผมหนามาก ผมหนาจริง นี่แหละ ถึงได้เอากรรไกรนี้ไง ดูเสียงดิ มีความแหลมอะ ตัดยังไงเนี่ย ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยไปเล็มเอา มีความแบบนี้ มีความแบบนี้ ได้แล้ว1ช่อ นี่ยาว 12 นิ้วเหรอเนี่ย ดูเหมือนมันสั้นเลยเนาะ จริงๆไม่ใช่นะ 12 จริง 12 กว่าด้วยอ่ะ ตีว่า 12 แล้วกันนะ ได้แล้ว1ช่อ 1ช่อวางไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาถุง มาใส่นะคะ ต่อไป
เราก็จะตัดช่อต่อไปกันเลยนะคะไป เสียงคือแบบฉึบฉึบฉึบมาก ความหนาของเส้นเรียบร้อยโอ้อันนี้ตัดตรง ตัดตรงสวยมาก อันนี้ แหลมคืออะไรแหลม <laughs> ที่ผมสั้นๆแล้วเอามาต่อ นี่นะคะ เดี๋ยวเราก็จะวัดอันนี้ทีนึงนะ โอเค เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็ จะเอาเส้นผมนะคะ ใส่ลงไปในถุงก่อน ผมมันแห้งแล้วแหละแต่ว่าเราก็ต้องผึ่งให้เขา ให้แห้งสนิทเลยนะคะ อันนี้เดี๋ยวเราต้องเล็มๆความแหลมตรงนี้ออกนิดนึงให้เขา ตัดผมเสร็จแล้วนะคะ ได้มา2ช่อนะ ตามนี้เลยผมหนามากนะคะ แล้วก็จะเอาใส่ไปในถุงใสนะคะ ถุงอะไรก็ได้นะคะ เป็นถุงที่สะอาดเนาะ แล้วก็เก็บไว้อย่างนี้ แล้วเดี๋ยวเราก็จะนำไปส่งพัสดุกันนะคะ เส้นผมของเราเองนะ
สำเร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กับการตัดผมบริจาคให้ผู้ป่วยมะเร็งของเปรี้ยวนะคะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่รับชมมาจนจบนะคะ ถ้าหากว่าใครคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ ก็ฝากช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เปิดกระดิ่งให้เปรี้ยวด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย